เกษตรเพื่อชีวิตครับ วันนี้เอา มาให้ดูต้นทุเรียนครับ มือใหม่หัดปลูกครับ ยังไม่เก่งหรอกแต่เอามาให้ดูเนี่ยสูงละ สี่ปีแล้ว คงไม่ใช่บ้านเมืองของมันนะเนาะมันเลยโตช้าน่ะ คนอื่นมันบอกว่าสี่ปีมีลูกแต่ของผม ได้เท่านี้ก็ดีใจละ ยอดมันเน้นสูงครับ คงจะเป็นเพราะว่าข้างๆนี่เป็นมะม่วง ตรงโน้นเป็นพุทราเลยทุเรียนก็เลยเน้นสูง ผมเด็ดยอดมันครับ มันกำลังจะแตกยอดละ กำลังจะแตกกิ่งก้านสาขาละเด็ดยอดมันไม่อยากให้มันสูงตอนนี้กำลังจะแตกใบอ่อนอีกแล้ว กำลังจะแตกใบอ่อน ชีวภาพครับ ใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียว ยาอะไรก็ไม่ใช้ ความเจริญเติบโตก็พอได้นะ นี่ดูใบยาว ก็สมบูรณ์พอได้ อันนี้อีกต้นหนึ่งแต่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นี่เอาปุ๋ยหมักที่ทำเองครับ นี่ครับใบเก่า จะมีจุดมีลายหน่อยๆเพราะว่าผม ไม่ได้ใช้เคมีอะไรนี่ของเก่า ใบเก่าเล็กๆแต่ใบใหม่ ใบใหม่ที่แตกมาใหม่เนี่ยมันจะใหญ่กว่านี่ เห็นไหมครับ ใบเก่าที่เหลืองๆอยู่ข้างใน พอแตกใบใหม่ออกมา เขียวใหญ่ ใบอ่อนกำลังแตกละ ปุ๋ยหมัก ธรรมชาติ เคมีไม่ใช้ครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ไม่สวยครับ ใบเหลือง ที่แรกก็มีสามกิ่งครับผมเลยตัดออกให้เหลือกิ่งเดียว ส่วนต้นนี้ดูเหมือนจะเป็นหน้าเป็นตาเขาหน่อย <laughs> ดูครับใบใหญ่ครับ ใบใหญ่กว่ามือผมอีก ยาวกว่ามือผมอีก ชีวภาพล้วนๆครับดูครับไอตอนนี้ปลายใบมัน ผมฉีดปุ๋ยไปเมื่อกี้ นี่โคนใบมันใบเก่ามันเล็กๆครับใบเก่ามันเล็ก แต่ใบใหม่มันใหญ่ขึ้น แสดงว่ามันชอบปุ๋ยหมัก ส่วนข้างล่างนี่นะครับใบไผ่ครับ เอาใบไผ่กับปุ๋ยขี้ควายมาใส่แล้วไก่ ข้างๆมันก็มาเขี่ย ดูลำต้นครับ นี่กำลังแตกใบอ่อน ปลูกทุเรียนอยู่ข้างไผ่ครับ <laughs> นู่นกำลังแตกยอด แข่งกับไผ่ ดูดู เด็ดยอดไปทีนึงละ ก็ยังพยายามจะโตนู่น คนอื่นก็บอกว่าปลูก ปลูกไผ่แล้วปลูกอะไรข้างๆไม่ได้ แต่ผมปลูกทุเรียนได้ครับ บังเอิญ <laughs> ทางนี้ทางนี้ไผ่ ตรงกลางเป็นทุเรียน ตรงโน้นเป็นมะพร้าว ทางนี้กล้วยไข่ ปลูกติดกันเลยครับ สังเกตดูแต่ข้างล่างนี่มันเป็นปลวกครับ ข้างล่างเป็นจาวปลวก เป็นจาวปลวก เนี่ยจาวปลวก ข้างล่างเป็นจาวปลวก มันเป็นเพราะเป็นจาวปลวกหรือเปล่าไอ้ต้นนี้มันเลยรู้สึกว่ามันเหมือนโต กว่าเขาเนี่ยจาวปลวก อันนี้กำมะกรูด ปลูกไว้ข้างๆกัน กำลังแตกใบอ่อนอีกแล้วครับนี่ครับทุเรียน เอาทั้งปัญหาและทั้งความสำเร็จเอาก็ว่าสำเร็จก็ยังไม่สำเร็จนะยังไม่ได้ออกลูก แต่เป็นขั้นแรกคือ ปุ๋ยหมัก ธรรมชาติใช้ได้แล้ว ดูครับ ใบใหญ่ กำลังจะแตกใบอ่อนครับ ต้นนี้ขยันแตกใบอ่อนครับ ใบใหญ่ครับใบใหญ่มากใบใหญ่ยาวกว่ามือผมอีก สิบห้าเซนกว่าใกล้ๆยี่สิบเซนอะความยาว <laughs> ดูครับ ความยาว มีอวดต้นเดียวนี่แหละครับ <laughs> เกษตรมือใหม่ครับทำเพื่อชีวิตทำไมอยากปลูกทุเรียนนะ ก็ทุเรียนมันแพงครับชอบกินทุเรียน <laughs> ทุเรียนแพงทุกปีเลยแพงทุกปีเลยต้องลองปลูกเอง นี่ครับ ไม่ได้ไม่ดีก็ สักสองต้นก็ยังดีนะสองต้นก็พอกินละ <laughs> เอามาให้ดูครับแบ่งปันกันครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็ดูทำท่อแป๊บไม่เหมือนชาวบ้านครับ เขาบอกว่าตรงโคนน่ะอย่าให้มันเปียกน้ำมากเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา ผมก็เลยเอาท่อแป๊บมาต่อเป็นสี่เหลี่ยมเลยให้น้ำไหลอยู่รอบๆไอ้ตรงโคนมันก็ไม่เปียกให้เปียกแต่ข้างนอก พอน้ำมันกระเด็นออกมาข้างนอกบริเวณกว้าง รากพืชมันก็จะยาว ตามออกมาบริเวณรอบข้าง แต่อันนี้สงสัยต้นไผ่ต้องเอาออกบ้างสักครึ่งหนึ่งแล้วนะ รู้สึกว่ามันจะบังต้นทุเรียนเหลือเกิน เอาออกครึ่งหนึ่งออกหมดเลยก็ไม่ดี เอาไว้บังลมบ้างอันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ <laughs> อยู่ติดกัน มะม่วงยังกลัวไผ่นะครับ เพราะเป็นมะม่วงตอนกลัวไผ่อยู่แต่ทุเรียนไม่กลัว ทุเรียนสูงนู่นละ